ไฟฉายไปยังวะ
ขอแบบ เบิ่มเบิ่มคือมาเลยมาแบบ
ขอเบิ่มเบิ่มมันจะเบิ่มให้มึงไหมวะ
ตูดดำๆอย่างนั้นเลย
มาผีชีเปลือยวะวะ
เออ ขอแบบตูดดำๆเลยนะเพื่อน
มึงเตรียมคาถาไว้เดี๋ยวเรียกผีกัน เอาให้แม่งโกรธ
เออ ต้องไปคิดคาถาเรียกผีแล้วเนี่ย
เล่น
มันต้องมีคาถาประจำกลุ่มเราแล้วตอนเนี้ย
เล่นด่านโปรเนี่ย กางเขน EMF ถ่ายรูปผี ลินดาวิลเลียมส์
ไอ้ตึมตึมตื้อดึมตึม
เพื่อนแม่งเดินวับวาบจริงๆนะ
ตึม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 
ตึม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 
เฮ้
ตื้อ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 
มากันหลายเพลงเหลือเกิน
เป็นเหี้ยอะไรกัน มึงเป็นเหี้ยอะไรกันครับ มึงว่างเหรอ ถ้าว่างมากมาช่วยกูถ่ายรูปกระดูกตรงห้องครัวหน่อยแล้วเอ้ยห้องกินข้าว
ห้องกินข้าวเร็วเร็ว
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
ตอง
สอง
ไปถ่ายให้ เดี๋ยวลงไปถ่ายให้
กูรอปัจแจมาแล้ว
หยิบมันทั้งอุปกรณ์ช่างเลยนะมึงเนี่ย เอาไปขายร้านอมรไง
ใช่ชิ
มาไปไป
บ้า กูไปขายตลาดนินจานุ่น
ว
ตลาดมืดปูเสือขายเลย
ตลาดมืดนี้ต้องเอาไปฉายไปด้วยนะ เดี๋ยวมองไม่เห็น
ก็นี่ไง
ใช่
พอนมืดใช่ไหม
พกไฟฉายมาอยู่
ใช่
ตอนมืด ตึง อ่ะลงลงลง
ไม่น่าเนาะไม่น่าเล่นไหนสัก
ไม่น่า ไม่น่าเกิดมาเลยเนาะเออสิบสามสิบ
ชั้นบนไม่มี
ขี้ยุนอะเฮ้ย ได้ยินเสียง ไอชิวไอสัตว์ตกใจหมด โอ้
แค่เปิดประตูเองเพื่อน
นึกว่าเสียงผีห้าองศาเจอแล้วเจอแล้ว
อ่าโรยเกลือ
ตรงนี้เลยครับอ้าวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เมื่อกี้มันห้าองศาจริงนะเว้ย
อ๋อกูอุตสาห์ตั้งกล้องหันไปทางมึงเลยเพื่อน
เหี้ยผีหลอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งอาจจะอาจจะห้องหนึ่งในนี้ ไม่ใช่ห้องนี้ แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ นี่ไงห้องซักผ้าโอเคโน้ตมึงตั้งกล้องถูกแล้ว
อุ้ยตกใจ
วุ้ย
เฮียมึงเอาก่อนเลยเหรอ
ประตูลั่นเลย ติดติดลบปะวะเนี่ยกี่ขีดโน้ต
สองขีดเพื่อน
สองศูนย์
เดี๋ยวกูตั้ง
เฮ้ย
องศา
นี่นี่นี่เราเรามาใช้ตุ๊กตากันก่อนปะ
ใช้ตุ๊กตาเลยเหรอ
เออ
เยอะ
เบเบเบ
อะไร อะไร
เสียงเหยียบพื้น
เบมันเหยียบพื้น
เสียงเหยียบพื้น เสียงฝีเท้า ไอ้สัส
เบมา มาดูว่ามันเล็งใครกัน ไปยืนสามมุมเลย
เฮ้ยมีคนปิดประตูมีคนปิดประตู
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย เออ เสียงผีไงผีเล่นเราละ คือลือไหมล่ะมึง เอาโยนโยน
มามายืนนะ ยืนคนละมุมเลยเอานะ
อ่ะยืนย้อนย้อน
เอาโยนเนี่ยอ้าว
อ้าว
สงสัยมันเอาออกแล้ววะ
ไม่ไม่ใส่ฐานเหรอ
มึงใส่ถ่านหรือยังอะ
ใส่ฐานหรือยัง
มึงยังไม่ได้ใส่ถ่านนะดิ
แต่ยังไง
เดี๋ยว
เฮ้ยตัว
เฮ้ยเฮ้ย
กูเองมา
นี้มันไม่ใช่เฮ้ยประตูมันเปิดปิดเองแล้วเบเปิดใหญ่แล้วเพื่อน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันเนี้ย
เย้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยมันวิ่งมันไปนั่งเก้าอี้ว่ะ ดูดิเห็นป่ะ
เฮ้ย
เออ
เมย์
มันมันไปเด้าเก้าอี้ใหญ่เลยเนี่ยไอ้ตุ๊กตาตัวน้อยมึงเด้าเก้าอี้ทำไม อันนี้
เอากลับขึ้นรถ
อ่ามันตั้งละเอ้ยช่างมันเถอะมาเอากลับขึ้นรถดีกว่าปะไปเอากล้อง เอาไปด้วยเอาไปด้วย เอาของแรงไปด้วย วัตถุวิญญาณนี่แหละราคาดี
ไม่เป็นไร เราเอากระป๋องเบียร์กับปัจแจมา
เออ เอากระป๋องกระป๋องกับประแจ ขโมยแม่งให้หมด
น้องเอา
ขโมยเพื่อยั่ว
ผีลุงหนวดผี
แก้วมาละชิ
โมโห
ลุงหนวด
วเตรียมมาน้องมีแก้ว
กลัวจานมาแล้วกลัวจานมาแล้ว
เดี๋ยวมาซ่อมรถก่อนไขก่อน
ตุ๊กตาไม่ได้ใส่ทัน เดี๋ยวนี้มันโยนแล้วทำนายไม่ได้แล้วเหรอวะ
ได้ดิ คนโยนมือไม่ดีไง
ตุ๊กตาผี มึงลืมปิดไฟในห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
เฮ้ยมี Ghost Orb ไม่ต้องหาละ เจอละเห็นละ
เฮ้ยนี่ไงตุ๊กตามันติดกำแพงเลยเบ
กูเห็นแล้วเนี่ย เห็น Ghost Orb ละ ใส่เลยครับ
ไหนวะ
นี่มีเปลววิญญาณ มึงดูดิ หน้าจอเลยเนี่ย อยู่อยู่นิ่งๆแป๊บนึง เดี๋ยวมันวิ่งผ่านเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
โอ้โห
เออเห็น
ด้านขวาเห็นแล้ว
เนี่ย
เห็นเห็น
โอเค
ตัดหน้าจอ
เหี้ยหกจุดห้า
โอเค
เราไปเลยเนี่ย
ไอ้สัตว์
เบเบมึงดูนี่นี่นี่ด้านขวาหน้าจอตุ๊กตาเกาะกำแพง
อะไร เอาเฮ้ย ไปเด้ากำแพงรถกูเฉยอะตัว
กางเขนพร้อม
เบ
สปิริต
เบ spirit box
เอาไปละ
ไปซื้อเลย ไปซื้อเลย
เดี๋ยวกูเอา
บอลฟอสื่อลามกก่อน
สื่อวิญญาณ
สื่อลามกอนาจารใช่ไหม
อนาจารย์สกายวอล์กเกอร์เลย
อันมันอนาคิน
จานมันเลย
พร้อมยังเพื่อน
ไป
ตืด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 
เดือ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 
ตืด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 
เดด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 
ดือดือดือ
มึงจะอะไรกันเนี่ยมึงซาวพวกนี้กูเอาเอาซาวมาใส่เองก็ได้มั้ง
ตืดเหยียบเหยียบเกลือเลยนะ
เอ๊ะ
ไม่เขียนเหรอวะ
กูโยนก่อนเลย เดี๋ยวมึงหัน
เข้ามาเพื่อนกูคนหนึ่งดิ
กูเข้าไปแล้ว กูเข้าไปแล้ว มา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 เหยียบเกลือแล้วจ้า
เฮ้ย freezing freezing freezing
หนาวใช่ไหม freezing temperature
Now
ใจจะเอ้ย
Give us a sign Bye.
เอเคของจริง
Are you here? Here.
โชว์พลังตระกูลโทมัสดิ
It's calling. Still you don't see so far at all.
เอเคมาเป็นเพลง
ต้นไม้อะไรล็อกที่สุด ต้นหญ้า เพราะว่า
อย่า โอเค
แม่งไม่ตอบหรอกว่าแม่งไม่ตอบหรอกไอ้
โอเค
นอกจากมึงจะร้องเพลงไอ้ชิว จัดไปหนึ่งบทเพลง เรียกมันออกมาสิไม่ออกครับผม Baby Shark ไม่ได้ผล
เฮ้ย
เอ้ามึงอย่าแกล้งโน้ตดิ
ใจเย็น ใจเย็น
จะแกล้งกันทำไมเนี่ย ไอ้ต๋องหนึ่งเพลงนี้
อ่ะอายคนจนจำต้องจนปันรถถีบถีบ
กูอยากถีบเพื่อนจัง ต้องโยโมโหมันอะ
ต้องยมหัวแล้วล่ะ
Fuck you come out and play suck my dick dick มันชื่ออะไรวะลืมละอะไร
Are you here
อะไรวิลเลียมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูชื่อก่อน
โทมัส โทมัส
ไม่ใช่ไม่ใช่โทมัสโทมัสมันยกเมื่อกี้
อีเลียม อ๋อเหรอ
เย้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สี่ขีดหน้าบ้าน
เฮ้ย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 หน้าบ้านหน้าบ้านเมื่อกี้มันเมื่อกี้กู
ไอเชี่ยเต็มหูกู
หัวใจเต้น
เฮียอะไรอะไรแม่ง
เลย
กูก็ได้ยินเหมือนกัน
เล่นอะไร ไอสัตว์สะดุ้งหมด
เมื่อกี้กูก็ได้ยินเหมือนกัน
ไอเฮียเบเดินออกปุ๊บอีกสามคนโดนเลยในบ้านอ่ะ
ไม่กูก็ได้ยิน
ไอเชี่ยแม่งออกออกออกข้างหูกูเลย
แม่งเอ้ย
กูยังไม่พ้นประตูเลยเหอะ
ไอเฮียตกลงมันโลมเหรอ
มันเดินลม มันเดินลม
ลินดาวิลเลียม มันลมมันลมแต่จุดเรายุเรารู้จุดเกิดมันแล้ว
อ่ะเผื่อใครจะไปทำอะไร
ประตูนี่ไงประตูขยับเอง ลินดาวิลเลียมไป
ไป น้ำยาขัดพื้น
ไป ไปเรียกมัน
ลิ
สะดุ้งอ่ะถึง
กันดีกว่า
นดาลินดา
กับสะดุ้งอ่ะเมื่อกี้
มารถด่วนหน่อยดิไอ้ตองเฮ้ยของหล่นไว้ของหล่นไว้
ลินดา
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป มันโยนมาเลยมันไม่พอใจ
ของหล่นของหล่นถ่ายรูปเออ จัดไปรถด่วน
ลินดา เสียงรถด่วนขบวนสุดท้า
ขบวนสุดท้าย
ย
โอ้
กูสงสารคนดูที่ใส่หูฟังมากเลย
ใช่
สงสารพวกเราเถอะตอนเนี้ย
อีลินดามึงโยนไอ้นี่มาแสดงว่าอยากให้กูโดใช่ไหมงั้นกูเอานะ
หยิบเลยหยิบเลยเอาบ้านกลับบ้าน
โอเค
เป็ดโป
กูเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงมีเสียง
ขโมยน้ำมันเครื่อง เอ้ย น้ำมันล้างพื้น
น้ำมันล้างตูด
มึงใช้น้ำมันล้างตูดเหรอตอง
เออ
ถามจริง
ฮะ
เอาน้ำมันล้างเอ้ย เฮ้ยหันแล้วจ้า ไอสัตว์
ขึ้นเลยจ้า
ไปมา ขึ้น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 
ห้องไหนห้องไหน
กูไป กูไปห้องสะเอ้ย
ไปห้องขวา
กูไม่เอาดีกว่า ห้องห้องขวาห้องขวาไอ้โน้ตตายเฮียขออยู่ตรงเนี้ย
ห้องน้ำดีกว่าห้องนั้นกูมีประวัติ
ปิดประตูด้วย ปิดประตูด้วย มึงไม่ปิดจริงดิ ไอชิปไปต้องปิดไฟ ปิดไฟ แล้วก็อย่าอยู่ริมกำแพง ยังล่าอยู่ โอเค ไปได้
โอเคเมื่อกี้แม่งเดินอยู่หน้าห้องเลย
โอ้ย อยู่หน้าห้องเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้พวกมึงเข้ามาไม่ปิดประตูกันวะ
กูคิดว่าจะมีคนเดินตามไอ้คนไง
เออ
แล้วอย่างนี้เราจะถ่ายรูปมันยังไงล่ะเนี่ย
อ้าว ไอ้ตองหาย
ไอ้ต๋องอยู่อีกห้องนึงมันแยกไปอีกห้องนึงไป
อยู่นี่ ไอ้เหี้ยเสียงรถด่วนปุ๊บแม่งมาปั๊บเลย
รถด่วนแม่งได้ผลเสมอว่ะ
มึงอะไรไปเอาเป็ดโปนมา
มันชอบมาเดินอยู่หน้าห้อง
แม่งปิดประตูตรงหน้ากูเลย
ไปเปิดคัทเอาท์กันก่อนดีกว่าไหม
อ้าวดับแล้วเหรอ
ตัดเอาอยู่ไหน
ดับแล้ว
เฮ้ย หันหัน
เย้ย
ไอ้เหี้ยกูอยู่นอกบ้านไอ้สัตว์
อีกแล้วเหรอ
ไอ้เบ้อีกสัตว์เอ้ย
ใครวะ ใครวะ
มึงกับกูสองคน
กูก็อยู่
เชี่ยเอ้ย ที่เดิมที่เดิมตอน
ไอ้เหี้ยกูอยู่นอกบ้าน
เดี๋ยวกูปิดห้องน้ำเดี๋ยวกูปิดประตูเองเบ๊เข้าไป
ตอนที่เดิมตอนที่เดิม ตอนที่เดิม เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วไปดูกราฟให้กูหน่อย
กำลังไป ไม่เห็นตัว เดินหน้าบ้านไม่เห็น
กราฟสิบอยู่ป่ะ
สิบอยู่สิบอยู่
ลองบอกนะชิว
ลงแล้วลงแล้ว
โอเคไป
โอเค
ได้ยินเสียงปลดล็อกประตู เออ
ไม่ไม่เห็นตัวเบยืนอยู่ตรงกับ
มีกูกับไอ้โน้ตที่โดนขังว่ะ
รอถ่ายรูปไม่มีอ่ะ
กูก็โดน
เออ
เอาไอ้ไอ้ไอชิวรอด
ก็กำลัง
เออไอ้ ก็ไอชิวมันยืนก็ไอชิวมันอยู่ตรง
ไอชิวทางออก ไอชิวทางออก
ทางตรงนั้นเออ
ชิว
โดนศัตรูดันออกมา
โอเค เดี๋ยวกู
ฮัลโหลล็อกกูด้วยเดี๋ยว
เราจะล่อมันตรงนี้แล้วก็หลอกหลอกถ่ายรูปมันเหมือนที่เราทำกับอีเด็กคนนั้น
ไม่ไม่ติดเมื่อกี้ไม่ไม่โผล่ตัวเลยนะรอถ่ายรูปอยู่เหมือนกัน
คำพูดเมื่อกี้เหมือนเราเป็น
ก็มันขึ้นไปล่าพวกกูข้างบนมันจะไปโผล่ได้ไง
แก๊งมิจฉาชีพเลยอะเหมือนที่เราทำกับอีเด็กคนนั้นเบ
อีกแล้วอีกแล้ว นั่นไง โอเค เตรียมตัว แม่งปิดประตูล่าแล้วอะเอาละเอาละเตรียมตัวถ่ายรูป แม่งต้องมา แม่งต้องมา ช่วยกันถ่ายเว้ย
ฮัลโหลดินฮัลโหลดินดา come on
โอ้ยเฮียเสียง
Come here come here
เสียงไมค์มึงเฮียมาก
อายเป็นคนพามา เขาเป็นคนพาไป
ลินดาไม่มาที่วะ
ลินดาไม่มา
ลินดา ลินดา I love you
แลมันจะหลอกผีขึ้น
Show me a window
โอเคไป
สามสองหนึ่งไป ซ้าย
มันจะปิดไหม เรามาลุ้นกัน กล้องในมือถือเอาไว้เผื่อพลาด
เฮ้ยฮัน
เอาละจริงด้วย มาแอบห้องนี้เลย มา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 
รอด้วย รอด้วย รอด้วยรอ
มาแอบห้องไฟ เข้ามาเข้ามาเข้ามารอตองรอตอง
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วตองตองเร็ว
หรือหรือจะถ่ายดีวะ
มาแล้ว มาแล้ว
โอเคหยุด ยังกระพริบ
ยังอยู่ รับด้วย
ไปยังวะเจ็คเฮีย
โอเคเพื่อน
โอ้ยเฮียดุเว้ย
แต่เมื่อกี้มันเดินกูกูกูอยู่หน้าห้องเลยนะ
ดูดูดู เดินหน้าห้องเดินหน้าห้องเดินหน้าห้อง
เอออยู่หน้าห้องไม่ไม่ bug แน่นอน confirm ได้เลยว่าไม่ bug เอาไงดีวะ ไปดูไปดู ไปให้ถึงปะ
ไป ต้องกล้าแล้วเพื่อน
เออต้องกล้าต้องกล้าต้องกล้า
ต้องกล้าแล้วบ้าบิน เราคือผู้กล้า
แค่ map มันแคบมันถ่ายรูปยากเพราะไม่มีที่จุกไง
ไม่
ไม่เขียน
ไม่ไม่ไม่
ไม่เขียน
เปกว่าต้องออกมาข้างนอกว่ะ
อะไร อะไรออกมาข้างนอก สมุดเหรอ
เอาไว้เฮ้ยแต่มันอยู่ในห้องน้ำนะ
ใช่
อุ้ย
ไม่แต่มันโลมแถวข้างนอกอยู่อ่ะ
อีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยหัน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 
กูกูโดนกูโดน
เฮ้ยเฮ้ยกูโดน กูโดน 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 เอาเฮ้ย มัน มัน มันไปแล้ววะ
ยัง
เฮ้ย มันยังอยู่ มันยังอยู่
ไปห้องเดิมไปห้องเดิม
ห้องเดิม ห้องเดิม ห้องเดิม
ชิวเร็วชิวเร็วปิดประตูปิดประตู
จิวปิดประตู
จุกเงียบ
เหี้ยแม่งยังดุเลยปะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ไม่เจอมันนะ
มันตัดไฟละอะ
ตัดอะไรอะ
ไปอีกรอบหนึ่งคราวนี้ไปดูสมุดแล้วก็หยิบ spirit box
เฮ้ยมีเสียงตลอดเลย
Spirit box ไม่เขียนแน่ๆ ชัวร์เลย
ปุ๊บเดี๋ยวหยิบ UV ส่องเลย ไล่ส่องกัน
เออ มันแตะอะไรบ้างอะ
ไม่รู้เลย
ลินดาวิลเลียม are you here here
ห้องเดิมนะ
Give us a sign a sign หรือต้องอยู่ในห้องผีก่อนวะ เดี๋ยวกูเข้าไปถามมันในห้องดีกว่า
เบ
อะ
สองเปิดประตู
ระวัง
มา อ่ะลองดูลองดูลินดาวิลเลียม give us a sign
ไอชิวมันนี่ดิเพื่อนเขาอยู่นี่กัน
Where are you ลินดาวิลเลียม where are you you ไม่ตอบอะ
จะห้าวหากันไปแล้วนะ
ลินดาวิลเลียม where are you ไปกลับดีกว่ากูว่าแม่งไม่ตอบ อย่าปิดนะ อย่าปิดนะ อย่าปิดนะ
โอ้คนสุดท้าย
เร็ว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 เดินโคตร warp เลยพวกเรา
เอ้ย
EMF level ห้าอาจจะอาจจะ
fingerprint ไม่ ไม่เห็นมันจับอะไร
EMF อาจจะ Spirit Box ไม่ตอบ อ่ะกูเดากูไปทาง EMF แล้วกัน Phantom ว่ะ
กูเดายูเลอีอะ
หลักฐานน้อยมาก
กูก็เดายูเลอ่ะกูกล่าวว่ายูเลอ่ะ
อ่ะ ไป ลองดู
มันดุอ่ะ
ว่า
มันดุแต่มันไม่เขียนไง
มันมันไม่เขียนไง
มันล่าขนาดนี้ activity ขึ้นขนาดนี้แต่ยังไม่เขียน
แต่แต่ แต่แต่แต่ดุน่าจะเป็นยูเลนะเบ
ไม่รู้ว่าแม่งก็ฆ่าเราเรื่อยตัวปะ
ไม่แต่น้อยมี
ไป
EMF มีโอกาสแต่ยังไม่เจอจังๆไง
พร้อมยัง
กดไปเลย
กดแล้วนะ
ไปเลย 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 ไปเลย
Phantom
เดายูเลแล้วกัน
กูเดาไปทาง Phantom แล้วกัน
โอ้น้อย Phantom ด้วย
ดูที่ใครจะเดาถูกมา
เพราะตอนแรกมันเริ่มที่สองไง
แต่แต่ไม่แม้ไม่แม้แน่นอนไม่ติดไฟ
เหี้ยขอโหดโหดๆแม่งโหดจริงเลย ล่าอย่างทีเฮ้ย
เข้าไม่ได้เลย
กูเดาถูก ไอ้เซิร์ช Phantom
Phantom
บอกแล้วให้ตอบตามกู
อะไรวะ
โอเค
เฮ้ยเคนเน็ตมัวไอ้เหี้ยตัวเดิมเลยเนี่ย
ไม่โตะ
มาอีกแล้วมามัวอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้มวยตัวที่ขังไอ้เบนี่หว่า
เคนเน็ตมัว ไอตัว
ใช่ป่ะ
ใช่
ที่มันฆ่ากูตายสิบโอเคเทอร์โมมิเตอร์
สิบองศาเทอร์โมมิเตอร์
motion EMF
โอเค จัดไปครับ
ไม่น่ายากโอเค เล่นงานแยกเดียว หยิบกุญแจไป ไปฉายสมุด thermo เคนเน็ตมัวไอสัตว์
ไปคุณโนต
กูมาหามึงอีกแล้วอะ
มาอีกแล้วบ้านหลังนี้
อาเบไม่ได้เอา thermo ไปเหรอ
ไอเชีย map เดิมด้วย EMF อยู่กับกูแล้วนี่ไง
แมปเดิมด้วยเออ
ไม่ thermo อ่ะ
map เดิมด้วยครับ
เครื่องซักผ้าไหมเพื่อน
อะไรวะ
เครื่องซักผ้าอีกสักทีไหมเพื่อน
เออ ลองไปดูไหมลองไปดูไหม
ผ้าอะไร ทำไมต้องดูเครื่องซักผ้า
ที่ที่มึงตายเปล่า
ไปคุณโนตเราชั้นสอง
ไป ไปห้องที่กูตายล่าสุด
เอาขึ้นชั้นสองกันหมดเลยเหรอ
last known location เลยปะนี่ตำแหน่งในห้องนี้เลยเนี่ยเอาก่อนที่มันเอากูไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ห้องนี้
ไม่ใช่ใช่ไหม
บ้าแล้ว บ้าแล้ว ไม่มี
ไม่มี
เบนไม่ได้เกิดห้องนี้นี่
ชั้นล่างเปล่า
ก็ไม่ใช่เกิดห้องนี้แต่กูมาดูห้องที่กูตายล่าสุดไง
อ๋อ
โอ้ยตองก็แปด
มาสำรวจที่ตัวเองตายด้วย
มาสำรวจจุดเกิดเหตุ
แน่นอนจริง
จุดเกิดเหตุก็จะชื้นๆหน่อย เพราะมัน
มันเกิด
เฮ้ย
เกิดเหตุ
เหตุ
เจอเจอตุ๊กตา เจอตุ๊กตาไอ้เนี่ยมา มาเรามาทายกันหน่อยว่าผีเล็งใคร
ตุ๊กตามันขัดมุกกูมากตอง โอ้ อุตส่าห์เล่นจุดเกิดเหตุ
เฮ้ยเชี่ยแม่งวิ่ง
เฮ้ยไม่ไม่เขาบอกว่าตุ๊กตา มันมันจะบอกจุดที่อยู่ของผีนะเว้ย ไม่ใช่ว่าจะเอาคนไหน
เอาเหรอ
แล้วใครแม่งบอกว่าว่ามันเล็งคนไหน
คุณโน้ตคุณโน้ตรอผมแป๊บนึง
เชื่อคอมเมนต์ทั้งหมดไม่ได้นะเนี่ย
ไหนไหนเอามาโยนเรื่อยๆโยนเรื่อยๆ
เชื่อได้แค่บางเมนต์
สองมึงเอามาโยนหน้าห้องอ่ะ
โยนหน้าห้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
อะไร
ตกใจแม่งวิ่งเข้าห้อง
ไอ้เหี้ยอะไรของมึง มึงก็รู้อยู่ว่าโยนแล้วมันจะวิ่ง มึงเก่งรอดิ
ผมขอเล่นตุ๊กตาก่อนนะ
กระดูกกระดูกกระดูกเบสตรงนี้
โอเค เดี๋ยวไปถ่าย
กระดูก ไอคนที่มีกล้องอะถ่าย
เนี่ยเดี๋ยวกำลังไปคุณโน้ต
ไอเชี่ยงหืม กระดูกอยู่ใต้พรม
ใช่กูมีความสามารถ
ก็แค่มันอยู่ใต้พรมแท้ๆแต่ว่าพวกพี่แกเขาดันหาไม่เจอ อืม
เฮ้ย
ใครเคยฟังนี่แม่งแก่สัสๆแล้วนะสิบห้าสิบสี่เจ็ด
รถรถเปิดประตูหลังบ้านไปด้วย
มานี่เลยเจ็ดองศาครับผม
เปิดหลังบ้านไว้ละ
โรยเกลือโรยเกลือประตูข้างประตูข้างเปิดประตูข้างไปด้วย
หลังบ้านห้องเครื่องมือ ที่เดิมเลยครับ ไอชิปหาย
เฮ้ย
ประตูออกประตูออก เออดีอย่างงี้ยั่วง่าย เดี๋ยวเอา spirit box มาโยนนะ แล้วมาร้องเพลงแล้วดักถ่ายรูปมันไปเอากั้งมาต้อง
เอากล้องมาตั้ง
เอากล้องมาตั้ง
แล้วแล้วเดินกันตั้งไกลผีแม่งอยู่ตรงเนี้ย
เออ ผีอยู่เงี้ย
แต่มันมันก็ถือว่าเป็นท้ายบ้านเหมือนกันนะตรงเนี้ย
อืม ผีไทยบ้าน
แล้วตรงนั้นนะมันเปิดไม่ได้ ถ้าเกิดเอ่อปิดจากข้างใน
มึงจะกลัวอะไรวะถ้าเรามีเทียนไข
ข้างนอกเปิดไม่ได้ โอ้โห แล้วก็ใช้ไข่เข้าไปเลยใช่ไหมครับ
เออแล้วก็เทียนไขไขเข้าไปก็จบแล้ว
แต่ว่าไปผีนี่บ้านนอกนะเว้ย
อืม
อยู่ท้ายบ้าน
อะไรมึง นี่เห็นไหมโน้ตเนี่ย กูมีเทียนไข
เอาไปจัดการเลยเพื่อน
เดี๋ยวกูไข เดี๋ยวกูไขให้ไม่ต้องกลัว ประตูล็อกแค่นี้สบาย easy เดี๋ยวกูดูอยู่ที่รถดู Ghost Orb แล้วกัน
นั่น
กูเสียสละกูเสีย
ตำแหน่งนี้
กูเสียสละให้
โคตรเสียสละเลยอะพอมึงเจอตัวนี้มึงเสียสละอีกอะ
ไม่เรากูไม่ชอบกินสละ
เออ กูคนเสียสละ
ไม่ชอบสละ
กูเป็น กูรักเพื่อนปิดไฟกูด้วย
ไอ้ข้อคนดี
เออ ดีอยู่แล้ว ดีหลายเท่าด้วย
ดีไม่อย่างเหิน
ปิดไฟ ปิดไฟ นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเห็น เหมือนเห็น เหมือนเห็น Ghost Orb เว้ย เปิดประตูดิ มึงเอาออกมาทำไมกล้องอะ
อะไรกล้องอะไร
เอาอันนี้มันกล้องบนหัวเพื่อนนี่หว่า
เอามันกล้องหัวกู
มึงหยุดส่องไฟฉายเข้ามาได้ปะเฮ้ย เห็น Ghost Orb ชัดๆ หน้ากล้องเลย Full HD
กูเฮดดี้
7K
ดี้เลยเหรอ
Full HD กูก็พูดถูกแล้วเนี่ย Full HD เลยมามา Ghost Orb Ghost Orb ใช่ละ
กดกดแอป
หน้าจอเลยเนี่ย แทบจะทะลุออกมานอกจอ
ไป หาเบาะแสอื่นต่อ
เบมานี่เร็ว
EMF ผ่านยังวะ
กูจะเอา UV ไปส่องในบ้าน
เออ เดี๋ยวกูไปด้วย มาแล้วมาแล้วนะ
ไม่อยากอยู่คนเดียว
เหงาใช่ไหม
เอา ไปท้ายบ้าน
โอ้ สุดเลยครับ
โน้ตรีโมทแอร์ปฏิบัติการ
รับ
เริ่มทำการกำจัดเป้าหมาย
พร้อมยังสามสองหนึ่งไป
เออ มา เข้าไป
ชิวเชียงใหม่เอ็กเซียไปแล้วครับ
แฮ่
มึงจะวางอะไรเนี่ย นี่มึงเข้ามาเดินตรวจหรือเข้ามาเดินวาง
เดินตัวดิใช้ยูใช้นี่วางก่อน
ไม่มี
UV สองยู
ไป Kenneth More are you here you here Give us a sign sign เย้ย
เว้ย
มีเสียงเดินมี
เอ้ยกูอยู่
เสียงเท
เสียงเดิน
ข้างในคน้เดียว
า
ตอบด้วยเสียง
กูขโมยกระป๋องสีมันอยู่โธ่
ตอบตอบตอบอย่างนี้คิดว่าตอบนะ Kenneth More do you like rock music music Kenneth More do you like รัฐบาลบาน
มึงเนี่ยกันเนาะ
Kenneth More do you like ลุงตู้ตู้ I hear ตู้อ่าไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ตอบนี่
ผมผมไม่ผมไม่รู้จักเขานะครับ
อันนี้ไอชิวไอชิวเป็นคนพูดครับ
จึงเป็นคนตอบนะครับ
ไอชิว
ตึ๊ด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 
Kenneth More ไอ
โอเบ
คิว BioAtom พีซ
เบบี้ เออ please kill bio atom atom
กำเมียกำเมียมา พี
Come here come here
เรือนแพเก่าไปปะ
เก่าเกิน
มา
เอาอะไรดีวะ เพลงอะไรดีวะ เพลงที่คิดว่ามันจะชอบ Kenneth More
เธอได้กับเขา
สักทีสองที
ทีสองทีนั่นแค่กูว่าแล
กูว่าแล้วไอ้
มันมาทำนองเดียวกันเลย
้ ว
กูว่าแล้วต้องเนื้อนี้
อ่ะชิวเอามาคนแรกกระป๋องสี
ตอบเลย
สุขกัน
อ่ะได้
ตอบเลย
เถอะเราเศร้าไปทำไมไป
เดากันทำไมทำไม
ไม้วัดระยะไอระดับน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโน้ตโน้ตโน้ต
เฮ้ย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 กับพี่กับพี่ไอ้โน้ต
มันเหยียบเกลือข้างๆโน้ตเลยนะ
ไอ้โน้ตโดนว่ะ
โน้ตเหยียบเกลือข้างๆเลยนะ
มานี่เดี๋ยวกูเป็นผู้กล้าเอง
เอาเบ คนต่อไป
เดี๋ยวกู ต่อไปตากู
เฮ้ยเฮ้ยมันเหยียบมันเหยียบแล้วมันเหยียบแล้วเห็นปะ
มันเหยียบเกลือตรงข้างโน้ตเลยเมื่อกี้
เกลือข้างโน้ต มันจะเอามึงอะโน้ต
เอาคนต่อไปเพื่อนเบ
อะไรกูไม่เอา กูผู้เสียสละกูต้องถือไมโครโฟน
เอาต่อคนต่อไปเร็วไปหยิบกระป๋องสีมา
เดี๋ยวกูดูดิกูกูซื้ออะไรเอาอะไรดีวะ
มีสี่อัน
อ่ะเข้าไปไก่ตอง โดนก็โดนด้วยกันเนี่ยมะหัวแปรงทาสีอ่ะ
เออ
อ่ะกูป๋องสีแม่งอันอ่ะ
แล้วก็ค้อนด้วยไอ้เหี้ยค้อนเอาไม่ได้ เชี่ยแม่งเหยียบเกลือโอ้ยได้ยินเสียงด้วย กูได้ค้อนมาแล้ว มึงขโมยเหี้ยอะไรกระป๋องสีไงไปต่อกันดั้มไง
กูมาคนสุดท้ายละ เออ
เฮ้ยมันมันเอามาโยนต่อกันได้นะ
นี่มึง เออช่างมันเถอะ ไปขโมยอุปกรณ์ช่างมันมาอีก
มาเอามาหมดห้องเลยหมดห้องเลยไปเลย
เออยกเขายกเขายกเขาไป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 
วิ่ง
go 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 go
เฮ้ยเรื่อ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 ยกูได้เรื่อยแล้ว
แปลงแปลงแปลง
กูอยากได้ถังแก๊สอะถังแก๊สเอาไม่ได้หนักเกินไป
หลังเก็ตโอ้โห
หยิบเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
กูเอาเลื่อยเลื่อยก็หยิบไม่ได้ไอ้เชี่ยบนกำแพงหยิบไม่ได้
หยิบอะไรไม่ได้เลย
ตรงนี้แม่งขโมยขโมยได้หมดแล้วงั้นต้องห้องต่อไปแล้วล่ะเพื่อนเอ๋ย
หยิบไม่ได้บนกำแพงหยิบไม่ได้
ต่อไป mission ห้องถัดไปแล้วเพื่อน
นะ
เฮ้ย
mission กูเองมา
ไป
ไป
เรือนแพ
แฮ
สุดจริง อิงกระแสธารา
แก้ว เอาโยนหน้าบ้าน
ไม่ได้อะ
โยนให้หมด
เฮ้ยเฮ้ยไฟดับ ไฟดับ ไฟตัด ไฟตัด
หยิบไม่ได้เมื่อกี้
ไฟตัดป่ะ
ไฟดับ
ตัด
ไฟดับว่ะ
นี่กูกูเล่นของแรงแม่งเลยนี่
อะไรมาอะไรมา
ไอตุ๊กตาผี
ตุ๊กตาผี เออเอาออกมาเอาออกมา วัตถุวิญญาณเนี่ยแหละราคาดี เอาไปโพสต์ขายใน Facebook
ใช่ เราจะขายลง eBay
โพสต์ลงไอจีก็ได้ขาย eBay ไม่ได้ตรงนี้มีแต่ไอเบ
นั่นแน่
สองขีด
สองที่เองเหรอวะ ท้องแน่นอน เดี๋ยวมาลุ้นกัน
สี่ขีด
เฮ้ย
สี่เหรอ เดี๋ยวก็ห้า
ต้องอยู่ข้างหน้า เรียกดิเรียกดิชิว Baby Shark
เคนเนตโม baby shark
ตึ๊ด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  Are you here
เคนเนตโม motherfucker Give us a fucking sign
Show yourself เคเดนมัว
เคนเนตโม
Come on
เกเด็ดมัวอยู่ไรคอสเพลย์
เคนเนตโม เคนเนตโม
อ๋อ Where are you
ฟักยู
เคนเนตโม
Come on Sky
do you like รัฐบาล บอล
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเฮ้ย
ใจเย็น
Do you like idea too? Two. Kenneth More. More. Do you like นาฬิกา ฮะ
ยืมเพื่อนมา
ดูอะไรเรือดำน้ำ
Do you like submarine? Kenneth More. More. กูว่าแม่งไม่ตอบอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮียเฮียเฮีย
ใครเล่นวะไอสัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ไม่เล่นหรอก
ไม่ไม่ไม่อีเมสองขีด มันร้องมันเล่นมันเล่นมันเล่น
มันเอามันมันเอาไอ้เชี่ยกูสะดุ้งตกใจเลย
ไอ้เหี้ยประตูแม่งดีดใส่หน้าเลย เคนเนตโม
กูได้ กูได้เสียงอ้อเลย
สามขีดแล้วสามขีดแล้ว
แสดงว่ามันชอบเรือดำน้ำว่ะเคนเนตโม motherfucker
Where are you
แวะ
Where the fuck are you ไม่ตอบอ่ะกูว่าแม่งไม่ตอบ
ฮูฮู
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
โอ้ยแน่นอนอะเขามีคนกล้าหน้าบ้านจริงๆนะครับ คนคนนี้
เหี้ยผู้กล้าหน้าบ้านนี่ชิวฉายาแม่ง
ผู้กล้าหน้าบ้านยืนร้องเพลงหน้าบ้านต่อให้เพื่อนไม่อยู่กูก็กล้า
กล้าหน้าบ้าน อยู่ในบ้านนี่ป๊อตหุบปาก อยู่ในบ้านนี่เงียบมากอะอยู่ข้างนอกนี่แบบโอ้โหไอ้สัสโอเค
บ้ากฎหมายไม่ถนัด
ภารกิจผ่านหมด
เออแต่ quest quest ครบแล้วนะเนี่ย
quest ครบแล้วถ้าแตกนี่เสียดายนะ
ชิวโซโล่ไอชิว
โอ้
ไอชิวเข้าไปโซโล่เลยป่ะมึงไปไปยั่วดิ
อย่าเลย แค่หน้าบ้านก็ยั่วแล้ว
มึงทำเพื่อเพื่อนได้ไหมอะ
ชิว
ไม่ได้
ไอสัตว์ตอบอย่างเร็วเลย
เชโนต
เอาชิวยั่วนะตึ
ถกขากางเกงขึ้นเลยเดือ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 
ชิวชิวยั่ว
เออถกขากางเกง
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ
ร่อนไข่ เอาไข่ไปร่อน
เฮียแล้วขโมย
ไอชิ
เนี่ย
อะไรกู
วยั่ว
ขโมย
เต็มเลย
ขโมยของขนาดนี้แม่งยังไม่โกรธเลยเฮียใจดีชิบหาย
เออ
คุณโน้ตเอา
เข้าไป
แล้วสมุด
UV สองทีดิคุณโน้ต
เลยเพื่อน
ใครมันย้ายสมุดกูไว้ตรงนู้นวะ
ไม่รู้
อยู่อยู่หน้าอยู่หน้าห้องเนี่ย
แสดงว่าไม่ใช่พวกเราที่ย้าย
คุณโน้ตเอาเอาไว้เอาสองทีดิ ผมจะรอถ่ายรูป
เกเน็ตมัวไอ้สัส
เฮ้ยนี่ไง fingerprint ลงไปเออ
ไหน
หน้าประตูเลยหน้าประตู
อ๋อ หน้าประตู
นี่
มันแตะประตู อ๋อ ถึงว่าที่มันดิดประตูหน้าเราไง
อ๋อ มันทำไมมันแตะข้างนอกอ่ะ
อ๋อแต่เราก็ไม่ส่องกันแต่แรกวะ
เออเฮ้ยได้อย่างแล้ว
ตอนแรกไม่อยู่
เป็นกับ
fingerprint
poltergeist กับ poltergeist อย่างเดียวเลยวะเดี๋ยว
อ้าว งั้น poltergeist แล้ว
กลับบ้านดิ
เออ Ghost Orb กับ fingerprint poltergeist แล้วกลับบ้านได้เลยปะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว โป poltergeist มันจะเอาอะไรมาโยนก็พวกมึงเล่นขโมยกันทั้งหมด
สส เออ
อ๋อ
อ๋อ poltergeist มันทำอะไรไม่ได้
โอเคมันไม่มีอะไรให้แกล้งเราแล้ว โอเค
อ๋อ
เออ
โอเค
โอเค กูเข้าใจแล้วทำไม poltergeist
หลอกหลอนไม่ได้ เออผมขอโทษ
มึงขโมย
poltergeist มัน
ด้วยครับ
ทั้งหมดเลย
ตกงานเลย poltergeist กูหยิบหมดบ้านแล้ว
poltergeist มันต้อง poltergeist มันต้องเตะสมุดกูก็เพราะว่าของทั้งหมดถูกมากองไว้หน้าบ้านหมดแล้ว
เออ
เออ ก็เลยเป็น poltergeist ที่ตกงานนะครับ
ขอบคุณมากครับ poltergeist ง่อยแดกเลยทีเดียว
เออ
เป็น
กูไม่รู้จะหลอกพวกมึงยังไงเลย
เป็น
มึงเอาออกหมดบ้าน
เป็นแก๊งเป็นแก๊งที่ poltergeist เห็นแล้วเครียดอ่ะ
เออ โอเคชัดเจนนะครับ
กูว่าแล้วไอ้ตอนนั้นไอ้ตอนนั้นที่มันออกมาฮึบๆอ่ะไอ้ตอนที่เราไปหยิบของไง
Poltergeist อ๋อ poltergeist ที่เป็นตัวทดลองนี่หว่า
อันนั้น prototype
อ่ะอ่ะ
โอ้โห
prototype เฮ้ย
อื้อ
ขอบคุณมากเลย
เออ
หือ
โน้ต ไม่ได้มึงนี่กูแย่
ไม่ถ้า ถ้าไม่ได้ครูโน้ตนะ งงกันอีกพักหนึ่งอ่ะ
โอเคไป poltergeist
ไปเลย สตาร์ทรถ
เดาอย่างอื่นไม่ได้แล้ว นอกจาก poltergeist อย่างเดียว
ไป go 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 มาถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสาม
ถ้าเราหลงทางเราก็ต้องเรียก poltergeist นะครับ มา
อันนั้นเรียกไกด์
แชะ
ไกด์แต่จริงๆเนี่ยกูเป็นผี poltergeist กูเจอพวกเรานี่แม่งก็เครียดเนี่ย
มีไม่มี poltergeist เหรอวะ ถูกด้วยเนี่ยเป็นไงฝีมือวัดโถ
อันนั้น proto ไก่ เชลเชลอันเนี้ยมันหลอกเราไม่ได้นะสงสารผีเลยจริง
เฮีย
ๆ นะครับตานี้
โอ้ ง่ายๆ ผี easy ว่ะ
ถ้าชอบถ้าถูกใจ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ